ความจริงในความฝัน ตอนที่3ในมุมหนึ่งของสลัมใจกลางกรุงที่ห่างออกไปจากที่ที่ขวัญข้าวอยู่เพียงแค่ตรอกกั้น เสียงเอะอะก็ดังขึ้นพร้อมกับเสียงโครมครามและเสียงผู้คนวิ่งไล่กวดกันอย่างโกลาหล
เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย
ผู้กองหนุ่มว่าที่สารวัตรหมาดๆหันไปมองตามเสียงก็เห็นคน 4-5 คนกำลังวิ่งไล่กวดกันอย่างชุลมุนแต่ทว่าคนที่ถูกไล่นั้นใส่เกียร์หมาได้ไวกว่าทำให้หลบหนีไปได้ ชายหญิงที่กำลังวิ่งไล่จึงหยุดยืนหอบหายใจ แล้วก็มีเสียงคนด่าตามหลังมาแทบจะฟังไม่รู้เรื่อง
หน่อยไอ้เด็กเปรตอย่าให้เจอนะมึงหัดโกงกันตั้งแต่เด็กเลยนะ
ใช่ไอเด็กนรกแหมกูก็ว่าแล้วทำไมถึงเขย่าไฮโลออก11ติดกัน3ครั้งแบบนี้ดีนะที่เอะใจทุบถ้วยดูระยำจริงๆไอ้กำนัน
เสียงที่พอจะจับใจความได้ดังขึ้นก่อนที่ทุกคนจะหยุดชะงักเมื่อหันมาเห็นชายในเครื่องแบบเต็มยศยืนมองมาทางตนเอง
เฮ้ยตำรวจมาเว้ยยกใครถูกมัน
เสียงหนึ่งตะโกนขึ้นเพราะคิดว่ากลุ่มของมานพมาเพื่อไล่จับวงไฮโลเมื่อสิ้นเสียงลงความโกลาหลก็เกิดขึ้นอีกครั้ง รวมถึงชาย3คนที่พยายามจะลักพาตัวสองสาวก็อันตรธานหายไป
อ้าวไปไหนกันแล้วว่าไอ้3ตัวนั่น
นาวินรีบมองหาเมื่อได้ยินน้าออสพูดขึ้น ทุกคนมองหน้ากันไปมามีแต่ขวัญข้าวเท่านั้นที่ดูจะนิ่งงันด้วยความตกใจ ก็แน่ล่ะสิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่การวิ่งหนีของชายทั้ง3คน แต่พวกนั้นยืนนิ่งราวกับรูปปั้นก่อนจะค่อยๆจางหายไปราวกับภาพหลอนของภูตผีปีศาจที่ล่องหนได้ แม้จะอึ้งจนตัวชา แต่เธอก็ต้องนิ่งเงียบไว้เพราะรู้ดีว่าถ้าพูดอะไรออกไป ทุกคนคงจะคิดว่าเธอเพี้ยนไปแล้วแน่ การเดินทางออกจากเมืองหลวงเริ่มขึ้นเมื่อทั้งขวัญข้าวและนารินตกลงที่จะไม่เอาเรื่องชายทั้ง3คน ด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันไป นารินบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแต่ละคนต้องหาทางเอาตัวรอดกันเองหากจะจับก็คงไม่หวาดไม่ไหวส่วนขวัญข้าวก็ได้แต่พยักหน้าหงึกๆทั้งที่เหตุผลของเธอที่ไม่อยากจะตามเอาเรื่องพวกนั้นเป็นเพราะเหตุการณ์ชวนขนหัวลุกเมื่อครู่นี้ต่างหากคนอะไรจะค่อยๆจางหายไปจนล่องหนได้แบบนี้มันผีชัดๆ
คุณขวัญเป็นอะไรหรือเปล่าครับเมารถหรือเปล่า
มานพหันไปถามหญิงสาวที่นั่งนิ่งอยู่ที่ตอนหลังของรถแลนด์โรเวอร์คันหรูเมื่อเห็นว่าเธอมีอาการผิดปกติผู้กองนาวินเองก็หันมามองด้วยความเป็นห่วงเช่นกัน
เปล่าค่ะ ขวัญแค่กำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่เท่านั้นเอง
หญิงสาวบอกชายทั้งสองคนที่นั่งคู่กันอยู่ด้านหน้า ไม่รู้ตอนนี้ยายรินจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขวัญข้าวชวนเปลี่ยนเรื่องคุยไปถึงเพื่อนสาวที่กำลังนั่งไปกับรถอีกคันของนายจักรแรกทีเดียวนารินกระโดดเข้ามานั่งในรถคันเดียวกันกับขวัญข้าวแต่ก็ต้องย้ายไปเพราะว่าจักรอ้างว่าเธอเป็นเลขาส่วนตัวก็ต้องมีหน้าที่ติดตามเขาอยู่ใกล้ๆซึ่งกว่าจะตกลงกันได้ทั้งจักรและนารินก็แทบจะกระโดดกัดหูกันเลยทีเดียว เหตุการณ์ทะเลาะกันของจักรกับนารินไม่ได้ทำให้มานพและนาวินเป็นกังวลอะไรแต่กลับพากันยิ้มเพราะเดาออกลางๆว่าจักรกำลังคิดอะไรอยู่
คงไม่มีอะไรหรอกครับคุณขวัญ ดูสองคนนั่นก็ไม่เห็นจะทะเลาะกันจริงจังอะไรสักนิดเลย เหมือนคู่ที่กังเหงาก็งอดกันเสียมากกว่าน่ะ
นาวินพูดพลางหัวเราะขวัญข้าวเองก็แอบคิดเช่นนั้นเหมือนกันเพราะดูแล้วแม้จะต่อปากต่อคำกันตลอดเวลาแต่ก็มองไม่เห็นอารมณ์เกลียดออกมาจากเพื่อนสาวของเธอเลยแม้แต่น้อยมันเหมือนอาการหมั่นไส้กันเสียมากกว่า เมื่อรถเดินทางมาถึงถนนพระรามสอง นาวินก็โทรศัพท์ไปหาจักรที่ขับอยู่ด้านหน้าให้ชะลอความเร็ว แล้วครู่เดียวผู้กองหนุ่มก็ขับรถแซงขึ้นไปเขาเลี้ยวเข้าไปยังหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในย่านนั้นอย่างชำนาญเส้นทาง รถแลนด์โรเวอร์คันหรูไปหยุดอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ขวัญข้าวมองเข้าไปก็พบกับหญิงสาวที่กำลังจูงเด็กหญิงวัยไม่น่าจะเกิน6 ขวบหน้าตาน่าเอ็นดู นาวินและมานพต่างก็ลงจากรถทั้งคู่ ผู้กองหนุ่มเดินไปหยิบกระเป๋าเดินทางใบใหญ่มาวางไว้ข้างประตูรถ ส่วนมานพก็เดินเข้าไปอุ้มเด็กหญิงอย่างรักใคร่เอ็นดู
คิดถึงพ่อหรือเปล่าหืม
คิดถึงสิคะคุณพ่อ
เสียงโต้ตอบกันของมานพกับเด็กหญิงทำเอาขวัญข้าวจ้องมองด้วยความรู้สึกที่ประหลาด มันเหมือนจะดีใจหรือเสียใจอย่างไรบอกไม่ถูกเธออยากเข้าไปกอดเด็กหญิงคนนั้นไว้เหมือนกับที่ชายคนนั้นกำลังทำอยู่ขณะนี้น้ำตาของขวัญข้าวไหลออกมาจนเปียกแก้มอย่างไม่รู้ตัว เมื่อหญิงสาวที่มาใหม่ก้าวเข้ามาในรถพร้อมกับเด็กหญิงตัวน้อย นาวินก็แนะนำให้รู้จักกัน
นี่นี่ครับภรรยาผมเอง ส่วนแม่หนูน้อยจอมชนนี่ชื่อแก้วตาครับ
สวัสดีค่ะคุณนายดิฉันชื่อขวัญข้าวค่ะเธอพูดพร้อมกับจะยกมือไหว้
แต่ทว่าดาริณีรีบร้องห้ามหล่อนเอาไว้ซะก่อน เดี๋ยวไหว้นีเลยค่ะ เราคงอายุใกล้ๆกัน นียังไม่อยากอายุสั้น เรียกนีเฉยๆก็พอนะคะ อย่าเรียกคุณเลย ฟังแล้วมันจั๊กจี้ยังไงไม่รู้ค่ะ
หญิงสาวพูดอย่างเป็นกันเองแล้วหัวเราะเสียงใส
เย้ คุณแม่มาแล้ว สวัสดีค่ะคุณแม่ ลูกแก้วคิดถึงคุณแม่จังเลยค่ะ
เสียงเล็กๆพูดพร้อมกับโผเข้ากอดหญิงสาวไว้แน่น ซุกหน้าที่อกและตัวสั่นราวกับจะร้องไห้ อากับกริยาของเด็กหญิงทำเอาขวัญข้าวและทุกคนต่างพากันตกตะลึงนิ่ง อะไรนะคะ หนูแก้วตา ขวัญข้าวพูดด้วยความตกใจ แต่ก็ย่อตัวลงใช้มือลูบศีรษะของเด็กหญิงอย่างลืมตัว
ก็คุณแม่บอกกับลูกแก้วว่าจะมาหา แต่ทำไมถึงได้มาช้าจังล่ะคะ
เสียงปนสะอื้นทำเอาขวัญข้าวต้องรีบปลอบทั้งที่ยังรู้สึกงุนงงไม่หาย มานพหันมาจ้องตาขวัญข้าวและพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูฝืนใจ
ขอโทษจริงๆครับคุณขวัญข้าวลูกแก้วแกชอบเผยว่าแม่ของแกกำลังจะมาหานะครับแต่คงเข้าใจผิดผมขอโทษจริงๆนะครับ
ใครชื่อขวัญข้าวคะคุณพ่อ คุณแม่ชื่อแม่ขวัญอุมาต่างหาก คุณพ่อขี้ลืมทุกทีเลยนะคะคุณแม่
อีกครั้งที่คำพูดของเด็กหญิงทำให้ขวัญข้าวมีน้ำตาไหลอาบแก้มอย่างไม่รู้ตัว ทุกคนต่างก็มองเธออยู่เงียบๆโดยไม่พูดอะไรกันอีก เพราะต่างก็คิดว่าที่ขวัญข้าวร้องไห้นั้นเป็นเพราะเธอคงสงสารเด็กหญิงที่กำลังคิดถึงแม่นั่นเอง เด็กหญิงก็ซุกหน้ากอดเธอไว้แน่น จนเริ่มออกเดินทางก็หลับสนิทบนตักของเธอเมื่อรถออกเดินทางเข้าถึงเขตจังหวัดสมุทรสงคราม โทรศัพท์ของนาวินก็ดังขึ้น หลังจากที่ส่งให้มานพพูดคุยแทนอยู่สักครู่ มานพก็วางสายแล้วบอกให้เพื่อนชะลอความเร็ว เพื่อให้รถของนายจักรขับแซงขึ้นไปนำหน้า
คุณจากเขาบอกว่าจะพาเราไปหาที่จอดกินข้าวกันก่อนนี่จะเที่ยงแล้วนะไอวินโอเคครับท่าน
นาวินพูดอย่างอารมณ์ดี เพียงไม่นาน รถทั้งสองคันก็เข้าไปจอดอยู่ที่หน้าสวนอาหารแห่งหนึ่งเมื่อทุกคนลงจากรถและจะพากันเดินเข้าไปข้างใน ก็พบว่าขวัญข้าวและนารินไม่ได้เดินตามเข้ามาด้วย แต่ทั้งสองกลับเดินออกไปยืนที่ริมถนนแล้วพากันมองซ้ายมองขวา
นี่คุณทั้งสองคนจะไปไหนกันครับ
พวกเราจะรีบไปหาอะไรกิน รอช่วงที่พวกคุณเข้าไปทานข้าวกันนะคะ
ขวัญข้าวตอบเมื่อพบว่าเจ้าของเสียงนั้นคือจักรชายหนุ่มรูปหล่อคู่กัดของเพื่อนสาวของเธอ
เข้าไปกินด้วยกันเถอะครับคุณเร็วๆเลยมีของอร่อยรออยู่ช้าหมดอดไม่รู้นะครับ
ชายหนุ่มพูดเย้า พลางปลายตาไปทางนารินแล้วออกเดิน แต่เมื่อเดินผ่านไปยังรถของนาวิน เขาก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อได้ยินเสียงก๊อกแก๊กดังลอดออกมาจากท้ายรถของผู้กองหนุ่ม และเมื่อเขายืนมองอยู่ชั่วครู่ก็พบว่าประตูท้ายรถของนาวินค่อยๆแง้มเปิดออกมา พร้อมกับร่างของเด็กชายหุ่นผอมเกร็งผิวคล้ำ ค่อยๆกลิ้งตัวลงมากองที่พื้นดินท้ายรถ
เฮ้ยไอ้หนูมาอยู่ท้ายรถได้ยังไงกัน
สองสาวที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็รีบเดินเข้ามาดูด้วยความสงสัย เสียงโวยวายของจักรทำเอามานพกับนาวินที่กำลังยืนรออยู่ไม่ไกลรีบตามเข้ามาสมทบ
อะไรเหรอคะคุณจักร
มานพถามขึ้นด้วยความสงสัยเมื่อเห็นว่าชายหนุ่มกำลังยืนเท้าเอวมองเด็กชายที่แต่งตัวมอมแมมซึ่งนั่งอยู่กับพื้น
ไอ้หนูนี่แหละสิครับแอบอยู่ที่ท้ายรถของคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ผมเดินผ่านเห็นกำลังมุดออกมานั่งอยู่อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
จักรพูดพร้อมกับหันไปมอง
สวัสดีครับคุณกระผมชื่อจ่อย หรือจะเรียกกระผมว่ากำนันก็ได้ครับ
เด็กชายพูดพร้อมกับยกมือไหว้ไปรอบๆแล้วยิ้มแห้งๆ
ไอ้หนูแกแอบเข้ามาทำอะไรท้ายรถข้ารู้หรือเปล่าว่าการแอบเข้าไปท้ายรถคนอื่นมันผิดกฎหมายนะแล้วถ้าหากเจตนาลักทรัพย์ด้วยก็ยิ่งมีโทษหนักขึ้นไปอีก
รู้ครับคุณผู้กำกับสุดหล่อว่าการแอบเข้าไปท้ายรถคนอื่นมีโทษ แต่ขอประทานโทษจริงๆครับ ถ้ากระผมไม่ได้หนีเข้ามาซ่อนอยู่ท้ายรถ ก็คิดว่าคงมีแผลจากการถูกรุมประชาทัณฑ์เต็มตัวอย่างแน่นอนครับ
ไอ้จ่อยหรือกำนันอันเป็นสมญานามที่เหล่าสมุนฟันน้ำนมในสลัมพากันเรียกเพราะซูฮกในความเขี้ยวแลกลิ้นของมันในทุกเรื่องจีบปากจีบคอพูดพร้อมตีหน้าเศร้าราวกับจะร้องไห้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้หนูข้าเป็นแค่ผู้กองเว้ยกำลังจะเป็นสารวัตรเท่านั้นทำไมมาเรียกกันถึงผู้กำกับอย่างนั้นได้นั่นมันยังอีกไกลเลยแล้วอะไรวะที่บอกว่าจะมีแผลเต็มตัวถ้าเหตุผลเข้าหูอาจจะไม่จับแกก็ได้
นาวินพูดหน้าแดงเรื่อพยายามเก๊กหน้านิ่งไม่ใช่ด้วยอารมณ์โกรธแต่เป็นความเขินที่ถูกอวยยศขึ้นไปอีกหลายชั้นนั่นเอง
ก็เมื่อเช้านี้ฉัน เอ้ย กระผมดันเขย่าไฮโลมือขึ้นเกินไปหน่อยครับ ชาวบ้านที่เสียเงิน เขาก็เลยพากันโกรธแค้น จะรุมทำร้ายกระผมนะสิครับ
ไอ้แหละข้าได้ยินนะโว้ยเมื่อเช้าที่เขาจะรุมกระทืบเองอ่ะมันเป็นเพราะจับได้ว่าเองใช้ถ้วยไฮโลแบบถ่วงแม่เหล็กสำหรับโกงนะสิแล้วเวลาพูดกับผู้ใหญ่นะเรียกตัวเองว่าผมก็พอไม่ต้องมากับผมอะไรหรอกมันฟังทำแม่งหูพิกล
นาวินพูดแทงใจดำของไอ้จ่อยมันได้แต่พนมมือยิ้มแห้งๆหลบตาลงต่ำพูดเสียงอ้อมแอ้ม
แหม ก็ผมมีอยู่ถ้วยเดียวนี่ครับผู้กอง เขาให้มาราคามันคงแพงโข จะทิ้งก็เสียดาย
พอพอเอางี้แล้วกันพวกเรากำลังจะเดินทางกันอีกไกลจะมาเสียเวลากับเรื่องไร้สาระไม่ได้แล้วเดี๋ยวให้หนูเอาเบอร์โทรญาติพี่น้องมาให้พี่จะได้โทรให้พากันมารับกลับบ้านไป
จักรพูดตัดบทแต่กำนันก็ได้แต่เงียบก้มหน้าหลบลงต่ำ
อ้าวไอ้หนูเงียบทำไมล่ะ
นาวินถามด้วยความสงสัย
ผมไม่มีญาติครับ จำความได้ก็เร่ร่อนอยู่ในสลัมนั่นแล้วล่ะครับ
มันพูดเสียงเหมือนกับจะร้องไห้ ทำให้ทุกคนต่างก็หันมองหน้ากันไปมาเพราะไม่รู้จะทำอย่างไรกันต่อ เมื่อเห็นว่าต่างก็เริ่มจนแต้ม กำนันก็เริ่มนำเสนอตัวเองทันที
ให้ผมไปรับใช้พวกคุณดีไหมครับ ได้ยินว่าจะไปท่องเที่ยวกันไม่ใช่หรือครับ ผมเองก็อยากรู้ว่าเวลาเขาท่องเที่ยวกันมันสนุกแค่ไหน ผมทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ อาหารป่า อาหารไทย ลาบก้อยอีสานก็ได้ ซักผ้าก็สะอาด รับรองว่าผมจะไม่เป็นภาระให้พวกคุณเลย จะไม่เรียกร้องค่าจ้างด้วยก็ได้ ฟรีทุกอย่างครับคุณ ขอเพียงข้าวร้อนๆคลุกน้ำปลาเวลาหิวก็พอแล้วครับ
ไอ้จ่อยสาธยายข้อดีของมันแล้วตบท้ายด้วยประโยคที่มันคิดว่าน่าสงสารที่สุดเท่าที่มันจะคิดออกตามประสาเด็กกะล่อนอย่างมันทำเอาทุกคนเงียบงันกันไปมีเพียงนารินเท่านั้นที่ตาเป็นประกายขึ้นมาทันทีที่ได้ยินคำว่าฟรีเธอรีบเดินเข้าไปประคองไหล่ของกำนันให้ลุกขึ้น หันไปมองหน้าทุกคนอย่างขอความเห็นใจ
นี่คุณลดความงกบ้างก็ได้นะผมรู้นะว่าคุณเห็นใจกับคำว่าฟรีที่ไอ้หนูนี่พูดออกมาเมื่อกี้เท่านั้นเองไปไปเข้าไปนั่งกินข้าวปลาให้อิ่มเสียก่อนเราค่อยคิดกันต่อดีไหมครับคุณมานพคุณนาวิน
จักรพูดอย่างรู้ทันแต่สีหน้าของเขาก็ไม่ได้ดูเคร่งขรึมอะไรเป็นเพียงการเย้าแม่สาวขี้งกเล่นเสียมากกว่าทุกคนต่างก็มองออกจึงไม่มีใครพูดอะไรต่อต่างก็พากันเดินเข้าไปในร้านโดยกำนันนั้นก็รีบเดินตามเข้าไปด้วย เด็กหญิงแก้วตานั่งรออยู่กับหญิงสาววัยกลางคนผู้เป็นเจ้าของร้านที่ชอบพอกับจักรเพราะเขาเคยแวะเวียนเข้ามาฝากท้องอยู่หลายหนเมื่อเด็กหญิงมองเห็นขวัญข้าวก็รีบวิ่งเข้าไปกอดที่ขาของเธอทันทีจนหญิงสาวต้องรีบอุ้มขึ้นมากอดไว้อย่างคุ้นเคย
เดี๋ยวผมขอตัวเข้าห้องน้ำสักครู่นะครับ ผมทานอะไรง่ายๆคุณจักสั่งเผื่อผมด้วยแล้วกันนะครับ คุณขวัญครับผมฝากแม่ตัวยุ่งไว้กับคุณสักครู่นะครับ
มานพเดินเลี่ยงออกไปโดยนาวินเองก็เดินตามเพื่อนหายเข้าไปทางห้องสุขาพร้อมกัน ท่ามกลางบรรยากาศที่มืดสลัวมานพสะดุ้งตื่นขึ้นมาโดยที่มือของเขาควานไปโดนท่อนแขนของนาวินที่นอนหลับอยู่ข้างๆโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้นาวินสะดุ้งตื่นดีดตัวขึ้นนั่งโดยอัตโนมัติ
ฝันอะไรกันนี่ทำไมถึงได้ประติดประต่อกันเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้นะ
มานพพึมพำพร้อมเอานิ้วขยี้ขมับทั้งสองข้างอย่างพยายามตั้งสติและทบทวนความฝัน
เอ็งเป็นอะไรวะไอ้นกดันสติกันได้คนกำลังฝันดีอยู่แท้ๆแหมข้าเกือบจะได้กินอาหารทะเลที่ร้านหรูอยู่แล้วเชียวขัดลาภจริงๆเลย
นาวินพูดปนหัวเราะแล้วใช้มือทั้งสองข้างลูบใบหน้า
ไปนะอาหารทะเล พูดให้ชัดกว่านี้อีกหน่อยสิวะทำไมล่ะอย่างน้อยข้าก็ไม่ได้ฝันหนีไปกินคนเดียวซะหน่อยเอ็งก็ไปด้วยนะเว้ยเห็นไหมขนาดในฝันข้ายังไม่ทิ้งเอ็งเลยนะไอ้นก
นาวินพูดปนหัวเราะแต่ทว่ามันยิ่งทำให้มานพตกตะลึงนิ่ง
เอ็งฝันว่ากำลังจะเข้าไปกินอาหารทะเลกับคนที่ชื่อจากฟรีดีโอผ้าใช่หรือเปล่าในฝันเมื่อกี้ก็มีเด็กโผล่ออกมาจากท้ายรถด้วยใช่ไหมวะ
ผู้กองหนุ่มหยุดหัวเราะในทันทีเขาหันมามองหน้าเพื่อนรักอย่างตกใจแล้วถามเสียงละล่ำละลัก
ไอ้นกนี่เอ็งรู้ได้ยังไงวะก็ข้าก็ฝันเหมือนกับเอ็งนั่นแหละ นี่มันอะไรกันแน่ ขวัญข้าวจากนาริน แล้วคนที่ชื่อขวัญข้าวในฝัน แก้วตาก็เรียกเธอว่าแม่ บอกว่าชื่อขวัญอุมาอีก ยังฝันแบบนี้หรือเปล่าวะไอ้วิน
นาวินได้แต่นิ่งไม่มีคำตอบใดๆนอกจากดึงมือเพื่อนให้รีบลุกขึ้นแต่งตัว
นี่เองจะไปไหน เราต้องไปบ้านตาเฉยกัน
ในเวลาใกล้เที่ยงคืน รถจี๊ปสีเขียวขี้ม้าวิ่งลัดเลาะผ่านทางดินลูกรังสายเล็กเข้าไปจอดนิ่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านยกใต้ถุนสูง ในเนื้อที่ราวไร่เศษที่ปลูกอยู่หลังหมู่บ้านใกล้กับชายแดนกัมพูชา มานพและนาวินก้าวลงจากรถแล้วยืนมองนิ่งเข้าไปที่บ้านหลังนั้นแต่ก่อนที่จะก้าวเท้าออกเดินไปไฟทั้งบ้านก็ดับพรึบลงทั้งหลังมานพและนาวินต่างก็พากันมองเข้าไปด้วยความประหลาดใจ เสี้ยววินาทีต่อมาความโกลาหลก็บังเกิดขึ้น เมื่อกลุ่มคนจำนวนหลายสิบคนพากันแตกฮือลงมาจากบ้านยกใต้ถุนสูงหลังนั้นบ้างลงทางบันไดบ้างกระโดดออกทางหน้าต่างแล้วต่างก็พากันออกวิ่งแตกฮือกันไปคนละทิศละทาง อีกครู่ต่อมาทุกอย่างก็กลับคืนสู่ความเงียบสงัด ราวกับไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา
ใครกันวะ ตอนนี้น้าเฉยหลับแล้ว มีอะไรพรุ่งนี้ค่อยมาหา บอกตาเฉยไปว่าผู้กองนาวินมาหา มีเรื่องจะปรึกษา ไม่ได้มาจากวงไฮโลหรอกเว้ย
ภาพที่เพิ่งเกิดขึ้น เสียงแห่งการเจรจาโต้ตอบกันนั้นทำให้มานพหยุดชะงักเขารู้สึกคุ้นราวกับมันเคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วครั้งหนึ่ง
นี่มันเดจาวูหรือยังไงกัน
ปะโทนาย ทำไมไม่มากลางวัน มาหาเวลานี้บ่อยๆฉันก็เจ๊งกันพอดีสิ กำลังออก11ไฮโลเตรียมรวบเงินอยู่ พวกมันก็หอบเงินวิ่งหนีกันไปหมด แบบนี้คาดขาดทุนป่นปี้เลยสิ
ชายวัยไม้ใกล้ฝั่งตะโกนนำหน้าออกมาแล้วชวนนาวินกับมานพให้ขึ้นไปพูดคุยกันบนเรือนตาเฉยซึ่งเป็นคนที่ผู้คนในละแวกชายแดนกัมพูชาและใกล้เคียงกันต่างก็ให้ความเคารพในฐานะของผู้รู้ หรือหมอดูตาทิพย์ หลังจากที่มานพและผู้กองหนุ่มได้พยายามเล่าเหตุการณ์ให้ชายชราฟังจนจบแกก็บอกออกมาง่ายๆ
แล้วนายจะให้ฉันช่วยอะไรยังไงล่ะ ไอ้เรื่องแบบนี้น่ะมันนอกเหนือการควบคุมนะนาย ฉันว่าปล่อยให้มันเป็นตามฝันนั่นแหละดีแล้ว คนเป็นอย่าไปยุ่งกับโลกของคนที่ถูกขังเลย ดีที่สุด
อะไรนะตาเฉย ไม่มีคำตอบให้ดีกว่านี้หรือไง ฉันกับเพื่อนก็อุตส่าห์เห็นว่าเราเป็นคนคุ้นเคยกัน ถึงได้รีบถ่อมาหากลางดึกแบบนี้น่ะ
นาวินพูดออกมาอย่างหัวเสีย
ก็ได้ก็ได้ นายอยากรู้ฉันก็จะบอก แต่ว่า
แกหยุดพูด พลางเอามือลูบไปมาราวกับพยายามจะแสดงเจตจำนงในสิ่งที่ต้องการ
ไอ้ที่อยากได้นะตอนนี้ไม่มีหรอกนะตาเฉยแต่ว่าฉันกำลังจะย้ายมาเป็นสารวัตรอยู่ในเขตนี้แล้วไอ้ฉันก็ไม่ค่อยชอบพวกวงพนันอะไรแบบนี้ด้วยนะสิ
โธ่นายตำรวจนี่กะว่าจะไม่ให้ผุดได้เกิดเลยหรือไงถ้าไม่ได้ตั้งวงแล้วฉันจะเอาอะไรมาเลี้ยงลูกน้องได้พากันอดตายพอดีอย่างนี้
แกโอดครวญ
ก็แค่ขอความช่วยเหลือกันตายังไม่ห่วงกันเลยแล้วฉันจะห่วงตาทำไมกัน
นาวินรีบลุกต่อจนตาเฉยถึงกับทำหน้ากระอักกระอ่วน แกหยุดคิดอยู่ครู่ก็พูดอย่างตัดสินใจ
ได้เลยนายฉันจะลองช่วยให้ตามที่พวกนายต้องการเรื่องเงินอะไรเรามันก็คนกันเองฉันไม่เรียกร้องอะไรหรอกจริงไหมนายตำรวจ
ตาเฉยหันมาตีซี้ทันที ผู้กองนาวินหัวเราะร่วน แล้วพูดขึ้นอย่างไม่ยอมให้เสียเวลา
พูดมาเลยตาเฉยฉันอยากรู้ว่าคนที่เจอในความฝันมีตัวตนจริงๆทุกคนแล้วก็มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปอีก
มานพถามขึ้นเมื่อรู้แน่แล้วว่าชายชราตกลงที่จะไขความจริงทุกอย่างที่สองคนกำลังอยากจะรู้
มีสินายครูบาอาจารย์สอนเอาไว้ว่าถ้าเจอเรื่องแบบนี้ให้คิดไว้เลยว่าบางคนก็คงกำลังหลับฝันฝันตอนนอนบ้างฝันอย่างยาวนานบ้างแต่บางคนก็ไม่ได้กำลังฝันแต่กำลังโดนขังอยู่ที่นั่นโดยไม่รู้ตัวนั่นแหละนาย
แกพูดเสียงอ้อมแอ้มราวกับกระซิบ
แล้วจะเป็นยังไงต่อไปล่ะครับตาเฉย
ผู้กองนาวินถามขึ้นบ้าง
ฉันจะเล่าอะไรให้ฟังนะพวกนาย โลกที่พวกเราอยู่มันก็เป็นโลกหนึ่งที่ประกอบด้วยร่างกายและวิญญาณไอ้วิญญาณนี่แหละที่จะเดินทางได้ไกลและเร็วกว่ายานบินอะไรที่คนเราสร้างขึ้นเป็นหมื่นเป็นแสนเท่า นายลองนึกดูสิว่าถ้าตอนที่นายหลับหรือฝัน นั่นก็คือวิญญาณของพวกนายได้เดินทางผ่านไปที่อาจจะเป็นอีกโลกหนึ่งที่มันคล้ายกับโลกของเราหรืออาจจะแตกต่างกันออกไป เรียกให้ฟังง่ายๆก็คือโลกแห่งความฝันนั่นแหละและฉันก็คิดว่ามันคงจะเป็นไอ้ดาวดวงไหนสักดวงบนนั้นละมั้งนาย
แกพูดราวกับตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์ พร้อมกับชี้มือขึ้นไปบนฟ้าที่มีดาวประดับ มองเห็นระยิบระยับ มานพกับนาวินหันมองหน้ากันไปมา เพราะไม่รู้จะพูดอะไรต่อ ทั้งสองพยายามประติดประต่อเรื่องราวเข้าด้วยกัน แต่ตาเฉยก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงเนิบเบา ราวกับกลัวว่าจะมีคนอื่นนอกเหนือจากคนทั้งสองร่วมรับฟังโดยไม่ได้รับเชิญ
ตั้งแต่สมัยพุทธกาลก็มีบันทึกถึงเรื่องทวีปทั้งสี่และก็ยังบอกถึงชมพูทวีปด้วยฉันว่าพวกนายคงเคยเรียนกันมาบ้างลองคิดสินายถ้าคนสมัยโบราณเขาไม่มียานบินแล้วพวกเขารู้ได้ยังไงกันล่ะ จะคิดว่าเขาพูดกันเป็นตุเป็นตะ แต่ว่าในพระพุทธศาสนาก็สอนให้รู้ว่าโลกกลมมาตั้งหลายพันปีแล้วนะนาย ถ้าจำไม่ผิดเมืองนอกต่างก็คิดว่าโลกแบนจนเมื่อไม่กี่สิบกี่ร้อยปีมานี่เองถึงได้รู้ว่าโลกมันกลม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันยังไงเหรอตาเฉย
นาวินถามต่อเมื่อเห็นแกหยุดพูด
ก็หมายความว่าโลกแบบเดียวกันกับเราน่ะมันมีหลายร้อยหลายพันโลกนะสินาย ตอนตื่นเราก็อยู่ที่นี่ ในตอนที่เราหลับจิตวิญญาณของเราก็ล่องลอยไปใช้ชีวิตอยู่ในดวงดาวดวงอื่น ที่อยู่ไกลออกไปหลายล้านกิโลเมตรยังไงล่ะนาย พอตื่นก็กลับมาที่เก่าที่กายเนื้อของเราอยู่นี่ แต่ที่น่ากลัวก็คือ คนบางคน
แกเงียบแล้วพูดเสียงเบาลงราวกับรู้อะไรที่ไม่ควรจะรู้
บางคนก็อาจจะถูกทำให้หลับโดยการเอาวิญญาณไปขังไว้ที่นั่นโดยไม่รู้ตัวเองและหาทางกลับเข้าร่างไม่เจอนะสินายเรียกว่าหลับยาวหรืออาจจะตายไปเลยก็ได้ฉันถึงได้บอกพวกนายว่าอย่าเข้าไปยุ่งในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเราเป็นดีที่สุด
แกหยุดพูดแล้วหันมาจ้องหน้ามานพนิ่งอยู่ครู่ก็ถอนหายใจแล้วพูดต่อไป
ที่ฉันพูดมาเนี่ยมันเป็นความเข้าใจของฉันเท่านั้นเองมันอาจจะถูกหรือผิดก็ได้แต่ว่าถ้าพวกนายอยากรู้ว่าจริงหรือไม่จริงก็ต้องลองดู
ลองยังไงล่ะครับตา
นายตำรวจบอกว่าคนในฝันมีแฟนของนายอยู่ด้วยไม่ใช่หรือ งั้นก็ลองโทรไปถามดูให้รู้แน่สักคนก่อนเลยว่าแฟนของนายตำรวจฝันแบบเดียวกันหรือเปล่ามันมีอยู่สองทางนะนายคือแฟนของนายตำรวจอาจจะโดนฉุดเข้าไปด้วยหรือไม่ก็แฟนที่อยู่ในฝันอาจจะเป็นเพียงสิ่งที่นายสร้างขึ้นตามความเคยชินเท่านั้น อย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่ามีคนอื่นนอกจากพวกนายทั้งสองคนอีกหรือเปล่าที่บังเอิญหลุดเข้าไปในภพมิตินั้น
นาวินรีบกดโทรศัพท์ไปหาดาริณีทันที และหลังจากพูดคุยกันอยู่สักพัก นาวินก็วางสายด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยดีนัก
คุณนี่ฝันเหมือนแต่พวกเราทั้งสองคนเลยครับตา ยิ่งเห็นบอกปวดหัวเลยขอตัวนอนพักไปแล้ว
งั้นพวกนายก็ลองหลับแล้วเข้าไปพาคนพวกนั้นกลับมาดูสิถ้าทำสำเร็จก็บอกให้พวกเขามาหาเราที่นี่ทีนี้จะได้รู้กันไปว่าที่พวกนายพากันฝันนี่มันคือเหตุบังเอิญหรือว่าด้วยแรงของอะไรที่พยายามชักจูงพวกนายเข้าไปที่นั่นเอาอย่างนี้ถ้าพวกนายสะดวกคืนนี้ก็พักสักที่นี่เลยฉันจะได้คอยสังเกตว่าพวกนายจะทำอะไรในฝันกันได้บ้าง เช่นลองเปลี่ยนแผนการเดินทาง หรือบอกให้ทุกคนในนั้นรู้ว่ากำลังฝันไปอะไรทำนองนี้ แล้วพอตื่นขึ้นมาค่อยว่ากันต่อว่ามันจะเป็นยังไง
เมื่อตกลงที่จะทำเรื่องพิเรนทร์ผิดธรรมชาติ สองหนุ่มก็ตกลงที่จะนอนพักอยู่ในบ้านยกพื้นสูง ตาเฉยจึงตะโกนเรียกลูกสมุนทั้งห้าของแกมาสั่งงานทันที อีกชั่วครู่ ชายชราก็พาคนทั้งสองเข้าไปในห้องพักที่เหล่าสมุนได้เตรียมเอาไว้ให้ และแกก็เอาถ้วยใส่น้ำอะไรบางอย่างมายื่นให้ทั้งคู่ดื่ม
ดื่มไม่ดีเข้าไป อีกไม่เกิน5 นาทีหลับสนิทแน่ ช้างเหยียบก็ไม่ตื่น แต่มันจะมีผลแค่ชั่วโมงหนึ่งนะนาย กินกันเอาไว้ จะได้แน่ใจว่าหลับสนิทจริงๆ ไม่โดนรบกวน
มานพและนาวินมองหน้ากันก่อนรับไปดื่มอย่างง่ายๆ แล้วครู่เดียว ทั้งสองก็หลับไปอย่างรวดเร็ว ด้วยฤทธิ์ของยานอนหลับสูตรพื้นบ้านของตาเฒ่า อ้าวมาแล้วเหรอ มีสั่งอาหารรอไว้ตั้งหลายอย่างนะคุณวิน นบ เร็วเลย มีรอจนเมื่อกี้รู้สึกหน้ามืดไปเลย ดีที่คุณรินหันมาเห็นพอดีเลยคว้าตัวเอาไว้ทัน ไม่อย่างนั้นคงล้มหัวฟาดพื้นแน่ๆ เมื่อได้ยินเช่นนั้น นาวินก็รีบเดินเข้ามาโอบหญิงสาวด้วยความเป็นห่วง แต่ก็ต้องรีบกลับไปนั่งที่ของตนเอง เมื่อโดนดารินีใช้ศอกของหล่อนกระทุ้งแล้วบ่นอุบ อายคนอื่นเขามั่งสิคะ อยู่กันเยอะแยะ ไม่ต้องห่วงหรอก นีไม่เป็นอะไรมากหรอกค่ะ
เมื่อสักครู่ผมเองก็ยังรู้สึกว่ามันวูบเหมือนคนหน้ามืดไปเหมือนกัน วันนี้แดดแรงมาก เรารีบกินกันเถอะ
นาวินหันไปคุยกับภรรยาป้ายแดงที่เพิ่งจะแต่งงานกันได้ไม่นาน แต่คำพูดของนาวินกลับสะกิดให้มานพต้องคิด ใช่สิ เมื่อสักครู่เขาเองก็รู้สึกหน้ามืดไปเช่นกัน ทำไมเหตุการณ์มันถึงได้บังเอิญขนาดนี้นะ ใช่แล้ว คงมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่จะบอกคนทั้งสามได้ว่า เหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้เป็นเพราะทั้งสามคนต่างก็ตื่นจากห้วงแห่งฝันอย่างกระทันหันนั่นเอง แต่เนื่องจากเวลาในแต่ละภพระยะห่างของดวงดาวแต่ละดวงหากจะวัดกันด้วยความเร็วแสง คลื่นจิตของมนุษย์ย่อมเดินทางได้ด้วยความเร็วที่อาจเทียบเท่าหรือเหนือกว่าความเร็วแสงด้วยซ้ำไป จึงเข้ากับกฎของฟิสิกส์ด้วยอัตราวัตถุที่เคลื่อนที่สัมพันธ์กับความเร็วและเวลา นั่นก็คือถึงแม้ว่าทั้งสามคนจะตื่นขึ้นและใช้ชีวิตประจำวันนานแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าอาจจะเป็นเวลาเพียงเสี้ยววินาทีของที่นี่เท่านั้นเอง แต่ที่แย่ที่สุดในตอนนี้ก็คือบัดนี้คนทั้งสาม มานพ นาวินและดารินี ต่างก็ไม่สามารถจดจำอะไรได้อย่างที่หวังเอาไว้ ทั้งหมดยังคงปล่อยให้วิถีแห่งห้วงความฝันดำเนินต่อไปอย่างเหนือการควบคุม